ไปเที่ยว หนูเป็นอะไรลูก
จ้ะ สวัสดี
อ๋อ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราผู้หญิง
ผมกับ ผู้หญิง
ผู้หญิง
ยกกำลัง
ยกกำลัง
กำลัง
แจ๋ว
คือเป็นการรอจังหวะกันเนาะ
แจ๋ว
เห็นหนูทำอย่างเงี้ย ก็เลยแบบหนูทำอะไรจ๊ะ
อ่า
ก็คือสวัสดีแล้วหางตาเห็นไปว่า
รอ รอเพื่อน
เฮ้ยทำไมเพื่อนมันแบบ
ยังไม่หวัดดี
เพื่อนยังไม่หวัดดีเพราะว่าเรารอกล้องถ้าหนูไม่รู้อะไรหนูถามพกาได้นะจ๊ะ
ไม่หวัดดีกันเลย อ่ะ
เออต้องถามพี่ประกา
เพราะ พกาเนี่ยก็คือเป็นแบบนางรำแบบว่าอยู่พระนครอยู่แล้ว
ไหนเล่าซิวันนี้พกาจะไปกินอะไรพกา
วันนี้พกาก็จะพาไปกินผักกาดอะไรอ่ะ
โอ้ย
ก็จะมีขาหมูหมูกรอบอันนี้ชอบอยู่แล้วเป็น
เออ
ใช
ชอบ
ของที่
่
ทานง่ายแต่ความอร่อยอะขาหมูมันต้องเปื่อยมันต้องมีความนุ่มและ
หวานหวานเค็มเค็ม
น้ำ
จุยซี่
จุยน้ำ
แล้วก็ราดข้าวอร่อยมากคลุกคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิก
ไม่ แล้ววันเนี้ยเขาบอกมีขาหมูรสชาติไทยๆแบบหวานนำเค็มตามแบบไม่ใส่เครื่องยาจีนปกติมันจะมีกลิ่นตุ๋นเครื่องยาจีน
ยาจีน
บางคนไม่ชอบ
แต่อันนี้เขาบอกว่าเป็นขาหมูแบบรสชาติไทยๆเออเป็นยังไงเดี๋ยวต้อง
มันเป็นยังไงอะอยากรู้
เป็นยังไงอย่างนั้นพาไปร้านแรกเลยร้านขาหมูชินเขตแถวงามวงวานค่ะร้านนี้บอกเลยนะคะว่าเนื้อเขาจะเปื่อยสีสวยคือแบบเวลาเราเสิร์ฟมาเนื้อสีมันดูน่าทาน
ไปดู จ้ะ น่า น่ากิน
เป็นยังไงไปลองกันค่ะ
ผมเป็นคนชอบทานขาหมูนะครับ แล้วก็ตระเวนทานมาหลายร้านเหมือนกัน ก็แต่ละร้านเนี่ยก็จะมีสูตรของตัวเอง แต่ของเราเนี่ย เราพยายามจะทำในสูตรที่เราชอบก็คือว่าเราไม่ได้ทอดขาหมู แล้วก็ในส่วนของการทำรสชาตินะครับ เราไม่ได้เน้นไปทางเครื่องยาจีน เราเน้นเป็นรสชาติแบบไทยๆครับ ก็จะเค็มนำหวานตาม ครับ ก็จะเน้นเป็นเครื่องปรุงซีอิ๊วเป็นส่วนใหญ่ครับ
เป็นร้านขาหมูนะคะเปิดใหม่ย่านงามวงวานเป็นสูตรที่ไม่เหมือนกับที่อื่น
อุ้ยคนเยอะ
เต็มเลยอ่ะ
ที่สำคัญคือไม่ได้ตกทอดอะไรเลยหรือสืบทอดมาจากใครทั้งนั้นแต่เป็นสูตรที่ตัวเองอะไปลองมาทุกร้านแล้วคิดว่าฉันจะทำสูตรนี้เพราะบางทีบอกว่าตกทอดมาจากอาม่าอากงอาอึ้มอาซิมอันนี้คือไม่
โอ้อร่อย เออ ฉันจะแบบนี้แหละฉันอยากกินแบบนี้ อันนี้ตกฉันเอง
เป็นคนที่ชอบกินขาหมูมากและไปลองมาทุกร้านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ต้องถ้าขาดอันนี้เติมอันนั้น
อ่า
จนเอามาทำเป็นสูตรของตัวเองแล้วดูคนดิถ้าไม่อร่อยคนจะแน่นขนาดนั้นหรอ
สีแบบน้ำผึ้งอะเนาะ
สีสวย
น้ำผึ้งไหม
มาก
สวยสวยยันไส้แม่
ถูกสูตรเนี่ยก็เลยออกแบบเป็นตัวของตัวเองก็คือความชอบเป็นรสชาติแบบไทยๆหวานจะนำเค็มจะตามไม่ใส่เครื่องยาจีนแต่ใช้เวลาตุ๋นเวลาเคี่ยวประมาณ
อืม โอ้โห
3-4 ชั่วโมง
ดูนุ่มมาก
เนื้อเนี่ยมันจะนุ่มมันจะเปื่อยสีจะสวย
นี่คากิ
ส่วนหนังเมื่อกี้เห็นไหม
เออสีเขามันไม่ดำอ่ะ
เด้งเด้งเด้งอย่างนี้เลยอะ
สีเขาไม่ดำเนาะ
ใช่ใช่
เพราะว่าไม่ได้ตุ๋นยาจีนด้วยอย่างนี้ จะสั่งเป็นแบบกับข้าว
น้ำใสด้วยอ่ะ
ถ้าเป็นกับข้าวอะเริ่มต้นนะจานละ 80 แต่ถ้าราดข้าวเนี่ย 50 บาท ทุกจานจะเสิร์ฟมาพร้อมกับผักกาดดองและคะน้าลวกอย่างนี้นะคะ
อืมน่ากินจังเลยอ่ะ
ทานกับน้ำจิ้มเปรี้ยว กระเทียมและพริกขี้หนูสดเข้ากันสุดๆ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของเขาก็คือข้าวสวยแบบเติมไม่อั้น
โอ้โ
อ่าเลิศ
เข้าใจเลยยัง
ห เออใจดี
บางทีอะเนื้อหมดแต่น้ำยังอยู่อะเราขอข้าวสวยเติมแล้วเอาน้ำอะ
มาเอาน้ำมาคลุก
คลุก เนี่ยเขาบอกว่าเติมจนกว่าจะอิ่มนะ
เออ
นั่นคือสาเหตุหนึ่งีที่แบบว่า
ใจด
นี่ยายหมิวยายหมิวอร่อยขึ้นฟ้า
ร้านเขาขายดี แล้วก็อร่อยขึ้นฟ้าไปเลย อร่อยเหาะอร่อยเหินไปเลยจ้า ร้านตั้งอยู่ในซอยงามวงวาน 47 ทุ่ง2ห้องเปิด 9 โมงจนถึง 1 ทุ่ม หยุดทุกวันอาทิตย์
อุ้ยตายแล้วดูดีดูหนังย่าพาไปกินเป็ดมั่งดีกว่านะ เป็ดพะโล้ห่านพะโล้เป็นร้านเก่าแก่ขายมานานกว่า 40 ปีโอ้อยากกินห่านเหมือนกันมันจะมีความหนึบเลยนะคะถ้าเกิดชอบหนึบๆแบบนี้น้องต้องกินห่านมันจะอร่อยมากนะคะถ้าเกิดเนื้อนุ่มเขาบอกต้องเป็ดไปร้านนี้กันเลยดีกว่าร้านฉั่วเจียบฮวดห่านพะโล้ท่าดินแดงอยู่แถวพระราม
อยากกินห่าน
2นะจ๊ะ
สืบทอดมาจากรุ่นอาม่า แล้วก็สืบทอดต่อมาเรื่อยๆ อันนี้เป็นรุ่นที่ 3 แล้ว เหมือนเป็ดห่านทั่วๆไป แต่เราอาจจะแบบมีวิธีการปรุงแต่งที่ ไม่ได้แบบว่า จัดจ้านเกินไปกลางๆ ไม่เค็มมากไม่หวานมาก ไม่กลิ่นเครื่องพะโล้โดดไป ถ้าห่านเนี่ยก็จะมีความหนึบๆ เป็ดก็จะมีความนุ่มๆ อยากให้ลองทุกอย่าง อร่อยทุกอย่าง แนะนำทุกอย่าง
ฉั่วเจียบฮวดห่านพะโล้ท่าดินแดงค่ะเป็นร้านเป็ดพะโล้และห่านพะโล้เจ้าเก่าแก่ย่านท่าดินแดงเปิดมานานกว่า 40 ปีแล้วนะคะเดิมร้านนี้เขาขายอยู่ที่สาธุประดิษฐ์
อ่า
29 และย้ายมาอยู่ที่ท่าข้าม 24 ค่ะเป็นสูตรดั้งเดิมที่ตกทอดกันมาตอนนี้เป็นรุ่นที่ 3 แล้วจุดเด่นของเป็ดและห่านที่เนี่ยอยู่ที่น้ำพะโล้รสชาติเขาจะกลมกล่อมเนื้อเป็ดและห่านก็จะมี
เนี่ยเนี่ย
texture ที่แตกต่างกัน
เนี่ย
คือรู้ปะชอบมาก
นะ อยากกินเขาบอกห่านพะโล้นะเนื้อเขาจะหนึบถ้าเป็ดพะโล้เนื้อจะนุ่ม
เคยชอบ เป็ดห่าน
แล้วดีคือไม่มีกลิ่นสาบเลยทั้งสองอย่าง
เนี่ยน้ำราดเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดี
เมนูแนะนำของเขาห่านพะโล้เป็ดพะโล้นะคะคือทุกคนถ้ามาปุ๊บมักจะสั่งเป็นจานทานคู่กับน้ำจิ้มพริกน้ำส้มนะคะอร่อยเข้ากันมากหรือจะสั่งเป็นข้าวหน้าเป็ดพะโล้ข้าวหน้าห่านพะโล้ทางร้านก็มี
เออใช่ อืมมีบะหมี่ไหมบะหมี่อ่ะ
อย่างหมิวเนี่ยน่าจะแบบเป็นจานมาแบบนี้นะหรือปีกกับขาพะโล้มากับไส้แก้วอย่างเงี้ย
ยายหมิวอ่ะ ดูดดูดอันนี้ต้องดูดอุ้ยไส้แก้วชอบมาก
เนอะไส้แก้วมันจะมีความกรอบนะของที่เนี้ยราดน้ำพะโล้มาอย่างเงี้ยอุ้ย แล้วซดน้ำกันนิดนึงนะหน่อไม้จีนต้มพะโล้เนี่ยแล้วหน่อไม้จีนเวลามันตุ๋นนานๆอ่ะมันกรุบมันอร่อยมากนะอันนี้ถือว่าเป็นเมนูพิเศษที่เขาไม่ได้มีทุกวันนะหน่อไม้จีนต้มพะโล้เนี่ยหรือมะระยัดไส้หมูตุ๋นเห็ดหอมก็ดีนะหน่อไม้ไผ่ตรงต้มกระดูกหมูโอ้อันนี้ก็มาอันนี้ก็ชอบเลยหน่อไม้ไผ่ตรงมันอร่อยหน่อไม้มันหวานไง
หน่อไม้เขาแบบ อืม หน่อไม้
ผัดผักบุ้งสั่งมาเพิ่มหน่อยผัดผักกระเฉด ผัดผักกาดแก้ว
กระเฉดเขาอ่อนดูรู้เลยเนี่ยกระเฉดอ่อนมาก
เนาะ ผัดผักกาดแก้วแบบเนี้ย
ไก่แก้วก็ดี
โอ้โห
โอ้ยตายละเดี๋ยวต้องไปกิน
แล้วเมนูผัดของทางร้านนี่เขาจะผัดไฟแรงๆมันจะหอมกลิ่นกระทะแล้วมันจะผักมันจะยังกรอบอยู่อย่างนี้ไง ร้านอยู่ในโครงการร่วมเจริญซอยท่าข้าม 24 ถนนพระราม 2 นะคะเปิดทุกวัน 8:30 ถึง 4:30 อีกสาขาอยู่ซีคอนบางแคจ้ะ
หมูแดงหมูกรอบไหมล่ะ หมูแดงหมูกรอบร้านนี้เนี่ยตำนานความอร่อยกว่า 80 ปีเท่าอายุย่าเลยตั้งแต่ย่าเกิดมา
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงลูกยัง
ยังหรอกคือเขาจะมีเทคนิคในการหมักหมูการอบหมูว่าหมูแดงแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันนะ
ใช่
และเขายังคงการอบเตาถ่านมันจะมีความหอม
อุ้ยหอมหมูแดง
ร้านนี้ร้านนิยมโภชนาค่ะ
ขายข้าวหมูแดงแกงกะหรี่หมูสตูเนื้อร้านเก่าแก่มา 8-90 ปีแล้วครับมันอยู่ที่ หมูกรอบอะไรพวกนี้ครับเตาถ่านต้องเอามาอบหมูกรอบมาก็ เอามาอบเสร็จ สุกเสร็จก็มาทอด ทอดก็ต้องคอยดูไฟว่ามัน ได้จังหวะขนาดไหนขนาดไหนจะออกมาเป็นแบบนี้
นี่ 80 ปีตำนานความอร่อยแบบนี้แหละ เพราะว่าเขายังคงใช้เตาถ่านอยู่นะคะ เป็นร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบเจ้าเก่าย่านเสาชิงช้าตำนานความอร่อยที่ตกทอดมาอย่างยาวนานกว่า 80ปี
อยากกินหมูแดงเขาจังเลย
เนอะ
เอกลักษณ์ของที่นี่นะคะ
หมูแดงของเขาแบบไม่
คือการหมักหมูค่ะ
ใส่สีนะ
ใช่เขาจะหมักหมูด้วยเครื่องปรุงสูตรเฉพาะแล้วก็อบด้วยเตาถ่าน หมูเขามันจะไม่ได้แดงแบบแดงชมพูอะนึกออกปะไม่ได้แดงแป๊ดอะ
ใช่ใช่ใช่
แต่เขาจะเพิ่มความอร่อยชุ่มฉ่ำนะคะ หมักแล้วก็ค่อยเอาไปแบบว่า
โอ้ยตายแล้ว
ทอดใช่อบแล้วก็ค่อยทอด
เนี่ยน้ำราดเห็นปะ
มันดูแบบดีจังเลยหมูแดงหมูกรอบของเขานะคะ
ไอ้อันนี้
มีแล้วอุ้ยตายแล้วแล้วเขายังมีเมนูแกงกะหรี่มีเมนูสตูเนื้อแต่ที่ขายดีเลยคือข้าวหมูแดงหมูกรอบค่ะเพราะว่าในจานเนี่ยจะมีทั้งหมูแดงแล้วก็หมูกรอบมีกุนเชียงมีไข่ราดด้วยน้ำราดรสชาติแบบออกจีนๆไม่หวานเป็นแบบโบราณหอมถั่วหมูแดงจะนุ่มหมูกรอบกรอบมากไม่อมน้ำมันแกงกะหรี่หมูรสชาติก็จะเข้มข้นหมูนุ่มรสชาติแบบที่หาที่ไหนทานไม่ได้เลยนะคะข้าวราดสตูเนื้อน้ำราดข้นๆนะคะราดมาบนข้าวเนื้อหั่นแบบชิ้นหนาๆแต่นุ่มละลายในปากบอกเลยว่าถ้าคุณเลือกไม่ได้นะ4เมนูแนะไปเลยแนะนำเลยหุยอยากกินข้าว
อันนี้สตูเนื้อ โอ้ยตายแล้ว
อุ้ยยายหมิวยายหมิวจะลอยแล้วนะ
หมูแดงเขามากเลยอะ แนะนำลอยไม่ขึ้นแล้วจ้ะเพราะว่าไปมา 3ร้านแล้ว
โอ้ยเนี่ย
โอ้
ลอยมาขึ้น
อันเนี้ยข้าวแกงกะหรี่อ่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ย
นี่แกงกะหรี่แกงกะหรี่เขาจะเป็นแบบดูเหมือนนมนิดนึงเนาะ
อันเนี้ยแกงกะหรี่ แบบใช่แบบไทยๆ
แนะนำนะคะไปถึงปุ๊บสั่ง4สหายเลยคุณเพราะว่ามาครบทุกเมนูในเซตเดียวหรือจะสั่งเป็นแบบหมูแดงหมูกรอบราดด้วยน้ำแกงกะหรี่เนี่ยก็ได้หรือราดด้วยน้ำสตูเนื้อก็ได้คือได้หมดคุณมิกได้หมดเลยคือเลือกส่วนผสมของเนื้อแล้วราดน้ำอะไรคุณก็เลือกไปนะคะ
โอ้สตูเนื้อดูเนื้อเปื่อยดูนุ่ม
และที่เด็ดเลยนะคะคือที่เนี่ยคือเขาจะมีพริกเขียวซอยค่ะทานได้กับทุกเมนูเพิ่มรสชาติความอร่อยให้อร่อยมากยิ่งขึ้นใครที่ชอบกัดพริกตามเวลาทานข้าว
ใช่แล้วพริก
ฉันเลย
เขียวมันไม่เผ็ดมากกินกับข้าวได้
ใช่ สำหรับเมนูที่ร้านนะคะเริ่มต้นหุยอยากกินหมูแดงเขามากเลยอะ
เนาะ
คือมันจะมีหมูแดงที่เป็นหมูแดงแบบนี้แล้วก็หมูแดงฮ่องกงราคาเริ่มต้นเนี่ยนะคะคือแค่60 บาท
เออ
แล้วก็ราคาพิเศษ65 บาทร้านนะคะอยู่ตรงถนนมหันนบนะคะเสาชิงช้าเปิดตั้งแต่ 6:30 ถึงบ่าย 2:30 หยุดทุกวันอาทิตย์นะคะชอบอะ
น่ากินมากจริง
อยากลองชิม
แต่เมื่อกี้มันดูเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยจัดจ้านเนาะเป็นอะไรที่ทานง่ายๆนัวๆเนาะงั้นเดี๋ยวพาไปอะไรที่มันจัดจ้านขึ้นมาหน่อย
ใช่ เออ เหรอ
มีอะไรจัดจ้านกว่าเราอีกเหรอ
อย่างแบบ ตำยกถาดโคตรทะเลอย่างเงี้ย
เยอะแยะเลย บูม
หรือว่าจะเป็นกุ้งแซบเอาเป็นว่าแซบทั้งหมดเลยไปร้านนี้กันค่ะ
คือน้ำลายเลยอะ
ร้านลานนัวแซบ in the Garden ค่ะ
คำว่านัวมันแปลว่าอร่อย เพราะฉะนั้นแล้วลานนัวมันเป็นจุดรวมของความอร่อย อีสานแบบ original เลยครับคือรสชาติแซ่บเผ็ดนัวเลยครับเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มครอบครัวนะครับมีพ่อแม่ลูกผู้ใหญ่เป็นกลุ่มต่างชาติ เพราะฉะนั้นเราก็เลยฉีกแนวออกไปเป็นอาหารไทยนะครับแล้วก็เป็นอาหารทะเลเข้ามาแล้วคือทานได้หมดครบจบที่เดียวเลยครับ
In the Garden ปะล่ะร้านเขา
In the
โอ้ร้านดู
อะ
Garden
อันเนี้ยก็คือลานนัวเป็นร้านที่เรา
สดชื่นน่ะ โอ้
คุณ
จะไปนัวกันเอ้ย
ร้านใหญ่มากร้านใหญ่มาก
เออ
วิวดี
ร้านน่ะอยู่ปากซอยพัฒนาการ 77 ใกล้บ้านบูม
อุ้ยสดชื่น
ใช่อยู่ตรงถนนพัฒนาการตัดใหม่เลยใกล้บ้านบูมเวอร์
ใกล้บ้านบูมอีกแล้ว
จริงๆค่ะบูมต้องไปลองเนาะ
ห่างกันประมาณ
เป็นร้านอาหารอีสานรสนัวสมชื่อ
อุ้ยดูดิ
อันนี้ไงที่บอกคือ
ตามยกถาด
ตำยกถาดโคตรทะเล แม่ทุกอย่างที่อยู่ในทะเลเราเอามาไว้ตรงนี้ให้หมดสิ
โคตรทะเลจริงๆ กุ้งปลาปูหอย
นี่และอันนี้ก็คือ
กุ้งหอยปูปลา
กุ้งแซบลานนัวก็คือเป็นกุ้งแม่น้ำนำไปทอดแล้วราดด้วยน้ำยำสูตรของทาง
โอ้ยตายแล
อุ้ยอยากกินปีกไก่อันเนี้
ร้าน
้ว
ย
ไก่ทอดทะเลทรายก็
โอ้ยซาฮาราซาฮารา
โอ้ย
โรยด้วยผงสมุนไพร
เออกินปุ๊บเป็นคลีโอพัตรา
เลยอันนี้อ่อส่วนกรอบชีส
มองคล้ายทะเลทราย
เฮ้
โอ้
เฮ้
ย
ย
ย
คือยังไงอะเราต้องลองอันเนี้ย
อันนี้ดูน่ากินมาก
ดูกรอบน่ากินนะ
โอ้ยตายแล้ว
เบิร์นไข่เจียวปู
แล้ว ช่วงนี้ไข่เจียวปูกำลังมาอันนี้ก็คือไข่เจียวโคตรปูไหนขอดูปูหน่อย
กำลังมา นี่ไง
ขอดูอยู่ข้างใน
นี่ นี่ไงนี่ไงเป็นก้อนเลยแม่
อยู่ข้างในเนื้อปูด้านในใส่มาจุกเน้นแบบ texture เลยแบบนี้แล้วที่สำคัญนะคะปิดท้ายด้วยอันนี้หน่อยได้ไหมต้มยำทะเลน้ำข้นหม้อไฟ โอ้ยทำไมมันดีอย่างเงี้ย
โอ้ยทำไมอยากไปแล้ว
โอ้ยแล้วนี่ค่ะนี่ค่ะของหวานเขาก็มี โอ้
บัวลอยอะบัวลอยเผือกใส่มะพร้าว
บัวลอยใน
ใส่เลยลูกมะพร้าวไปเลยสิจ๊ะร้านเปิดทุกวันตั้งแต่
อ่อน ใช่
11 โมงจนถึง 4 ทุ่มร้านอยู่ใกล้บ้านบูมค่ะอยู่ซอยพัฒนาการ 77 พัฒนาการตัดใหม่
กินข้าวมา4ร้านแล้วเนาะไปกินอะไรหวานๆดับ
ค่ะ
ได้
คาวดับเผ็ดหน่อยเป็น Ice Cream Homemade แต่รสชาติไทยๆนะมีให้เลือกกว่า10รสชาติอร่อยเวอร์เลยโดยเฉพาะท็อปปิ้งของเขาจัดหนักจัดเต็มร้านนี้ณัฐพรไอศครีมรสไทยค่ะ
ตั้งแต่สมัยคุณยายร้านนี้ก็จะใช้ชื่อว่า ร้านไอศครีมแพ่งภูธร แต่พอมาถึงรุ่นพี่แล้วก็เลยตั้งชื่อร้านเอาชื่อตัวเองตั้งชื่อเป็นร้านทุกอย่างเป็นธรรมชาติ เป็นวัตถุดิบธรรมชาติไม่มีพวกสารเคมีไม่มีอะไรพวกนั้น ตอนนี้มี 10 กว่ารสชาติ แต่ดั้งเดิมจริงๆ คือเป็นกะทิสด
ร้านนี้เนี่ยคุณณัฐพรไอศครีมรสไทยเนี่ยเป็นร้านไอศครีมเก่าแก่ย่านแพร่งภูธรร้านไอศครีมโฮมเมดเล็กๆมีไอศครีมให้เลือกกว่า
นี่ของแท้ใช่ปะ
10 รสชาติใช่กะทิมะพร้าวน้ำหอมชานมนมเย็นนมสด
เขาตักสวยมากเลยอะ
ช็อกโกแลตกาแฟมะม่วงมหาชนกสตรอเบอรี่และงาดำญี่ปุ่น แล้วชาเขียวญี่ปุ่นเขาก็มีนะเป็นแบบมัทฉะโฮจิฉะเกนไมฉะ จะเอากี่ฉะ มีหลายฉะมากอย่างนี้เป็นชาเขียวของญี่ปุ่นเขาเนื้อไอศครีมจะมีลักษณะเป็นเนื้อทรายคล้ายเกล็ดน้ำแข็งไม่มีส่วนผสมของไขมันทรานส์และสารปรุงแต่งใดๆเน้นไปที่รสชาติของวัตถุดิบแท้ๆเลยนะคะส่วนที่ขายดีและเป็นเมนูเริ่มแรกที่ทำเลยก็คือรสกะทิเขาจะเพิ่มความอร่อยด้วยเครื่องท็อปปิ้งมีให้เลือกเกือบ10 อย่างใส่ข้าวเหนียวเข้าไปข้าวโพดถั่วทองถั่วดำเฉาก๊วยลูกชิด
น่ากินอะ
บาเล่ถั่วลิสงราคาเริ่มต้นถ้วยละ35 บาทถ้าเลือกท็อปปิ้งได้3อย่างนะคะหรือใครจะออเดอร์ไปตามงานทางร้านเขามีแบบว่าใส่ถ้วยพร้อมทานแบบนี้ไปก็ได้ร้านตั้งอยู่ตรงถนนแพร่งภูธรค่ะข้างๆสถานีกาชาดที่2เปิด 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นหยุดวันอาทิตย์นี่คือเป็นไอศกรีมแบบโบราณ
อยู่แถวอันนี้
ศาลเจ้าพ่อ
ศาลเจ้าพ่อเสือ
ศาลเจ้าพ่อเสือ
เสือ
อ่ะพักกันสักครู่ดีกว่าช่วงหน้าสิ่งดีๆรออยู่เพราะว่าตอนนี้เราจะออเดอร์
นะ
ข้าวหมูแดงมากินแล้ว
เราเดี๋ยวฉันจะออเดอร์อันนี้
ไอติม
ไอศกรีม